สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งครับวันนี้เจ้าแมสซี่น้อยเจอปัญหาครับ สลัก ที่กวักมือหักครับ นี่ครับ แต่ ไม่ใช่ปัญหาครับ <laughs> อาการไม่หนักครับวันนี้ เพราะว่าครั้งก่อนเราไปเชื่อมครับ มันเชื่อมไม่อยู่นะครับ นี่ครับ ก็พอดีอัดไปปุ๊บมันร่วงครับ เพราะว่ารู้อาการอยู่ครับ ว่ามันดังอะไรก็ขับเบาๆครับ ขับรอบเบาๆสลัก ก็ ฟังเสียง ที่แรกมันเบียด รางตรงนี้ครับแนว ตรงกลางครับ มันจะมีรอยอยู่ที่แรก มันดังผิดแต่ ตับตับ มันกิน ราวตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงกลางนะครับนู่นด้านในนะครับ มันเบียด ก็เลยลองปั่นเบาๆได้ประมาณ2ก้อนครับ หลุดเลยครับ ดีที่ว่าไม่ได้ขับไวครับ ถ้า ขับไว น่าจะเกมเลยครับ ครับแผลก่อนก็นี่ครับรูเนี่ยครับ มือกวักทะลุมานี่เลยครับมันหลุด ปัญหาของแมสซี่มันอยู่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ ก็ ต้องรอช่างมันดู พรุ่งนี้เช้าครับ วันนี้คงไปไม่ทันแล้ว นะครับรอยเชื่อมไว้ครับ มันไม่อยู่ ก็ ปัญหาครับ แก้ไม่หายครับ ก็คงเกมเลยครับ ถ้าขับไวครับ ที่แรกก็ไว ผมก็ขับเป็นคนขับไวแต่ว่าฟังเสียงครับไม่ใช่ ฟังเสียงแล้วก็มันก็ ผิดสังเกตเราก็ต้องดูครับ ก็ เดี๋ยวรอโมดิฟายใหม่ครับ ปัญหามีไปแก้ แต่ช่วงงาน เร่งๆนี่แย่เหมือนกันนะครับ โอเคครับขอจบคลิปไปแค่นี้ครับโปรดระวังกันด้วยนะครับสวัสดีครับจากเมสซี่